เราคือผู้เสียหายหนึ่งในคนที่เปิดบิลกับนารานะคะ คือเอาจริงๆเลยอะ เราไม่ได้มีความโลภหรืออะไรเลย เพราะว่ากำไรที่เราได้อะมันก็ไม่ได้เยอะเลยกับเงินที่เราลงทุนไป เพราะว่าเรานึกว่าตอนนั้นอะมันคือการตลาดแบบใหม่ เพราะว่านาราบอกว่า เปิดบิลกับนารา นาราจะขายให้ จะแพ็คให้ จะส่งให้ เราอะแค่รอรับเงินกำไรที่เราขายสินค้าตัวนั้นได้เลย คือเราไม่ต้องขายไม่ต้องทำอะไรเลย นาราจะขายให้ เราถึงกล้าไปเปิดบิล ก็เหมือนกับเราเปิดบิลสินค้าอื่นๆ ที่เราจะต้องแบบได้สินค้ามาแพ็คเองส่งเองอะไรเงี้ย แล้วเราก็ได้กำไรใช่ไหม แต่อันเนี้ยเขาบอกว่าเขาจะขายให้แพ็คให้ส่งให้ เราก็เลยถึงกล้าเปิดบิลไป วันนั้นนะคะ แล้วระยะเวลาการคืนเงินมันก็นานพอสมควร ทำไมเราถึงกล้าเปิดบิลใช่ไหม เราเห็นว่านาราน่ะ ขายสินค้าได้เยอะ มันสามารถดูได้ใน TikTok ว่าสินค้าที่ขายอ่ะขายได้กี่ออเดอร์ วันนั้นอ่ะขายได้ 4,000 5,000 ออเดอร์จริงๆ เราก็เลยทำให้เราเชื่อ เราก็เลยเชื่อว่านางขายได้จริงๆ แล้วก็สามารถคืนเงินเราได้จริงๆ แต่พอทีเนี้ยประเด็นมันเกิดขึ้นแล้วนางโดนรวบ ตอนนี้เราก็เลยไม่รู้จะทำยังไงดี เพราะว่าในกลุ่มผู้เสียในกลุ่มของคนรอคืนเงินอ่ะ เขาก็บอกว่าถ้าเราไปแจ้งความนะ ถ้าทุกคนไปแจ้งความอ่ะ เรื่องมันก็จะช้า นาราก็โดนรวบไปก็ ออกมาหาเงินคืนเราไม่ได้ ถึงแม้แจ้งไป ทรัพย์สินที่ยึดไปก็เป็นของตำรวจอยู่ดี เราก็เลยไม่เข้าใจ เราจะแจ้งความหรือไม่แจ้งความดี ตอนนี้เราก็เครียดนะคะ แล้วก็ทุกข์ใจหนักมากก็คือ และเราก็ไม่เข้าใจนะ คนที่มาหัวเราะเยาะหรือว่ามาว่าผู้เสียหายอ่ะ เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมจะต้องมาแบบหัวเราะเยาะกันด้วย คือเราเป็นผู้เสียหายอ่ะ เราไม่ต้องอายไหมอ่ะ คือเราไม่ใช่คนไม่ดีอ่ะ เราแค่มีความคิดที่แบบว่าเราก็อยากจะเอาเงินมาลงทุนอะไรสักอย่างแค่นั้นเอง แต่พอผลตอบแทนมันออกมาไม่ได้อย่างที่คิด แล้วเราควรจะทำยังไงดีทุกคน